ข่าวด่วน ประมาณสามโมง เตรียมเอาตัวเลขไปซื้อ ข่าวด่วนประมาณสามโมง เมื่อวันนี้แหละ สันเช้าเสร็จ จะเคลียร์เรื่องเลขว่ามันจะออกตัวไหน เงินของเรามันไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับ พรุ่งนี้รวย วันนี้ซื้อ หมกปลาแดกแรกสร้าง เตรียมไว้สามโมงเช้า เป๊ะเป๊ะ เตรียมซื้อ แจ้งข่าวด่วนเท่านี้แหละ สวัสดี ประกาศ โปรดฟังอีกครั้ง วันนี้เวลาสามโมง จะปล่อยเลข ที่จะออกวันที่หนึ่งกันยานี้ เวลาสามโมงเช้า เท่านี้แหละ เตรียมรวย สวัสดีนะซาลิติซาลิตินะลิตินะสาตินะสาลี มหาลโพวันตุเมเต